สวัสดีครับพีรพล TheaterHouse นะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ได้ร่วมงานกับทาง Epson Thailand นะครับ เปิดตัวโปรเจคเตอร์เลเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดเขาก็คือ EHLS 12,000B ตัวนี้ก็เป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์ที่มีความสว่างสูงขึ้น แล้วก็เป็นเลเซอร์ Home Theater ตัวแรกของเขานะครับ อยู่ที่ 2,700 ANSI lumen เป็น 3 LCD เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเขาเนี่ยก็ทำให้ฮอตฮิตมากทำสถิติใหม่ล่าสุดทำลายสถิติเก่าๆของ TheaterHouse ทั้งหมดเลยนะครับ แค่วันเปิดตัวครั้งแรกที่มาส่งของนี่ก็ภายใน 7 ชั่วโมง ทั้งหมด 10 เครื่อง ตอนนี้ก็มีออเดอร์ค้างอีก 15 ตัวยังมาไม่หมด อันนี้น่าจะทุบสถิติทุกๆตัว หลังจากได้ทดลองภาพแล้วเนี่ยประมาณเกือบเดือน ตอนนี้เราก็มีประจำรุ่นนี้ประจำอยู่ที่โชว์รูมประมาณ 2 เครื่องนะครับ 2 ห้อง ก็ความสว่างโอเค motion เยี่ยมมากเลย อยู่ที่ 4K 120 Hz สามารถเล่นเกมสบายๆนะครับ ภาพลื่นไหลครับเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุด ถ้าใครสนใจนะครับ สนใจโปรเจคเตอร์ตัวนี้ในระดับแสนกว่าบาท น่าจะไม่มีคู่แข่งแล้วนะครับ ช่วงนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับโอกาสนี้ ถ้าใครสนใจโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับ ก็เรียนเชิญได้ที่ TheaterHouse ราชพฤกษ์บางบัวทองครับ เรามีโชว์อยู่ 2 ห้องด้วยกัน กับห้องหนึ่งเป็นจอ 180 นิ้วนะฮะแล้วก็ใช้เลนส์ anamorphic เป็น curve นะครับ กับอีกห้องหนึ่งก็ไม่ได้ใช้เลนส์ anamorphic นะจอ 160 นิ้ว มาทดลองชมภาพได้ว่า 4K 120 Hz ลื่นขนาดไหน เล่น PS5 แล้วไม่สะดุดกับราคาแสนกว่าบาท ไม่น่าจะมีอะไรดีกว่านี้แล้วครับ เรียนเชิญครับผมที่ TheaterHouse ราชพฤกษ์บางบัวทอง ขอบคุณมากครับ